สวัสดีครับเอ่อผู้ subscriber นะครับ แล้วก็นักธุรกิจ แล้วก็สมาชิกลูกค้าทุกๆคนนะครับของ เอ่อผมนะครับ ก็วันนี้กลับมาที่คลิปความรู้กันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็เนื่องจากช่วงนี้นะครับเอ่อบริษัท Amway เนี่ยมี การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสิทธิประโยชน์นะครับ แล้วก็เรื่องของเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ส่วนลดแล้วก็โอกาสดีๆหลายๆอย่างนะครับ ที่เอ่อ member ที่สมัครใหม่เนี่ยจะจะได้รับนะครับ หลังจากที่สมัครทันทีเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าเออ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีเนาะที่เราจะมาสรุปกันให้ครบถ้วนสักทีหนึ่งนะครับ ว่าการสมัคร member ใน Amway เนี่ยนะครับ คือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีจิตใจว่าอยากจะทำธุรกิจอะไรก็ตามนะ แต่ว่าเออเราก็รู้สึกว่าสินค้า Amway มันก็ใช้ดีเนาะ เออแต่เรามองไม่เห็นเหตุผลที่จะจ่ายค่าสมัครเลยหนึ่งร้อยบาทอย่างเงี้ยอ่ะ ทำไมเอ่อนักธุรกิจ Amway ก็ถึงอยากจะให้เราสมัครจังนะครับ ก็วันนี้ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาคุยกัน พยายามให้ครบถ้วนที่สุดนะครับ ว่าหลังจากที่คุณจ่ายค่าสมัครเอ่อหนึ่งร้อยบาทแล้วนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปหน้าบัตรประชาชนเนี่ยส่งให้กับนักธุรกิจ Amway ที่มาชวนท่านสมัครเป็นสมาชิก Amway นะครับ มันมีเหตุผลอะไรอยู่เบื้องหลังนั้นบ้างนะครับ นอกจากความเป็นสมาชิกความเป็นกลุ่มองค์กรของนักธุรกิจนะฮะทางผู้สมัครสมาชิกเองนะครับ ในฐานะสมาชิก Amway คุณได้อะไรจากการสมัครหนึ่งร้อยบาทบ้างนะครับ ก็ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าเออมี member หรือว่ามีลูกค้าที่อยากจะให้สมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็อาจจะพูดข้อมูลเองไม่ได้ทั้งหมดนะครับ ก็สามารถแชร์คลิปนี้ไปได้นะครับผมก็เราจะมาเริ่มกันที่สิ่งที่ลูกค้าจะได้แน่นอนหลังจากที่เริ่มสมัครนักธุรกิจการสมัครเป็น member ของ Amway นะครับ ไม่ว่าจะในองค์กรไหนก็ตามนะฮะ ก็คือเรื่องของการซื้อสินค้าในราคาสมาชิกนะครับผม ลูกค้าหลายๆคนอาจจะไม่เคยซื้อสินค้าในราคาเต็มมาก่อนนะครับ แต่จริงๆในธุรกิจ Amway เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าสินค้าราคาเต็มอยู่นะฮะ อย่างเช่น สินค้าที่ข้างขวดเขียนเอาไว้ว่าราคาหนึ่งร้อยบาทเนี่ย เวลาที่นักธุรกิจไปซื้อที่ช็อปของ Amway จริงๆเนี่ยนะครับ เขาจะได้ซื้อในราคาที่เป็นราคาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าที่เขาเรียกว่า เอ พี หรือว่า Amway Price นะครับ ในขณะที่ลูกค้าที่ไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับ จะต้องซื้อในราคาที่เรียกว่า ซี พี หรือ Customer Price ซึ่งมีความ ต่างกันอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างเช่นราคาข้างขวด หนึ่งร้อย แต่ราคาสมาชิกก็อยู่ประมาณสัก แปดสิบ บาท อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามองเผินๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือมันเป็นค่าดำเนินการของ นักธุรกิจที่จำเป็นจะต้องเหมือนกับว่าเดินทางมาที่ช็อป amway นะครับแล้วก็ซื้อสินค้าที่ท่านต้องการนะครับแล้วก็เอาไปส่งให้กับท่านไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามหรือว่าถ้าอยู่ไกลมากๆก็อาจจะต้องเป็นค่าส่งไปรษณีย์หรืออะไรของนักธุรกิจนะครับเพื่อทำให้นักธุรกิจเนี่ยไม่ต้องเอ่อเหมือนกับแบกรับนะครับ ค่าใช้จ่ายของการส่งสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งด้วยระบบไปรษณีย์นะครับหรือว่าระบบไลน์แมนนะสำหรับลูกค้าที่ต้องการของด่วนนะหรือว่าอาจจะต้องนั่งรถเมล์นั่งแท็กซี่หรือว่าขับรถไปส่งเองนะครับก็ค่ารถไปกลับค่าน้ำมันตรงนั้นนะครับก็คือจะได้ มาจากส่วนของกำไรขายปลีกตัวนี้นะครับซึ่งทันทีที่ตัว ลูกค้าปกติเนี่ยจ่ายค่าสมัครหนึ่งร้อยบาทถ่ายรูปหน้าบัตรประชาชนส่งให้แล้วก็ทำเรื่องสมัครสมาชิกกับนักธุรกิจเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะครับ ชื่อแล้วก็ตัวที่อยู่ของลูกค้าเนี่ยจะปรากฏในระบบ amway ของนักธุรกิจคนนั้นนะครับซึ่งทันทีที่ชื่อของลูกค้าปรากฏในระบบเนี่ยตัวนักธุรกิจ amway เองก็จะสามารถใช้ระบบขนส่งของ amway เนี่ยในการส่งสินค้าไปให้ลูกค้าได้ซึ่งจุดนี้เนี่ยไอ้ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นจะต้องเอาไปส่งของด้วยมือตัวเองเนี่ยมันก็จะหายไปเพราะฉะนั้น amway เห็นเงื่อนไขตรงนี้ก็คือ อย่างนั้นก็นักธุรกิจไม่ต้องไปส่งเองแล้วใช่ไหมล่ะสามารถใช้ระบบขนส่ง amway ได้นะครับก็ตัวลูกค้าเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องเอ่อจ่ายค่าสินค้าในราคา customer price แล้วนะครับ เอ่อลูกค้าบางคนก็อาจจะบอกว่าทำไมอ่ะก็ไหนๆตัวนักธุรกิจซื้อสินค้ามาในราคาสมาชิก ทำไมคนที่ไม่สมัครก็ซื้อในชื่อนักธุรกิจไงก็ซื้อราคาสมาชิกไม่ได้เหรอซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการทำธุรกิจ amway เนี่ยนะครับนักธุรกิจเองก็มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเรียนรู้ข้อมูลต่างๆใช่ไหมครับ ในเรื่องของการที่เขาจะต้อง ซื้อสินค้ามาทดลองใช้ก่อนเพื่อที่เขาจะสามารถเอามาบอกกับลูกค้าได้ว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยยังไงใช่ไหมครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเวลาที่สินค้ามีปัญหา ตัวนักธุรกิจเนี่ยปกติเวลาสินค้ามีปัญหาเนี่ยเขาจะสามารถจัดการได้เองอยู่แล้วนะครับก็คือ ดูแลตัวเองอ่ะต้องใช้สินค้าต้องเปลี่ยนยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าถ้าสินค้าที่ลูกค้าใช้เนี่ยมีปัญหา นักธุรกิจเนี่ยย่อมต้องมีค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งนะครับที่ก็จะต้องเดินทางไปเพื่อเอาสินค้าเนี่ยกลับมาคืนแล้วก็คืนเงินให้กับลูกค้าใช่ไหมครับก่อนที่เขาจะเอาสินค้าตัวนั้นเนี่ยมาคืนให้กับ amway ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเรียกว่าเป็นค่า service กันละกันนะครับถ้าเกิดนักธุรกิจเนี่ยไม่มีกำไรจากการ ขายสินค้าให้กับคนที่ไม่ใช่สมาชิกเลยอย่างเงี้ยเวลาที่เขาจะต้องเดินทางไป service เนี่ย ทางสมาชิกทางทางลูกค้าเองก็อาจจะเจอนักธุรกิจที่ขายแล้วหายอะไรเงี้ยนะครับคงจะเคยเจอกันบ้างใช่ไหมครับเพราะว่าพอขายสินค้าไปปุ๊บเนี่ยเขาไม่ได้กำไรในส่วนของค่าบริการหรือว่าอะไรตรงนี้เลยแม้แต่นิดเดียวอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้นักธุรกิจบางคนเนี่ยอาจจะไม่ไม่ได้มีความรู้สึกอยากจะดูแลลูกค้าเหมือนเป็นลูกค้าประจำนะครับก็ อาจจะต้องมีความแฟร์ตรงนี้นิดนึงเนาะก็คือถ้าสมัครสมาชิกก็สามารถซื้อสินค้าได้ในราคาเดียวกับนักธุรกิจหรือที่เรียกว่าราคาสมาชิกเนี่ยเลยแต่ถ้าไม่อยากจะสมัครสมาชิกนะครับเราก็ต้องเข้าใจว่า มันมีเงื่อนไขแบบนี้อยู่เนาะเพราะว่าไม่งั้นนักธุรกิจก็อาจจะแบบมี ความลำบากใจในการที่จะไปอธิบายให้กับคนที่เขายอมสมัครสมาชิกว่าทำไมอ่ะทำไมคนนู้นไม่สมัครสมาชิกยังได้ซื้อราคาสมาชิกได้เลยทำไม เธอต้องให้ฉันสมัครสมาชิกด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นนักธุรกิจทั่วไปที่ทำธุรกิจตามกฎจรรยาบรรณเนี่ยก็คือ เวลาที่เขาขายสินค้าให้กับลูกค้าที่ไม่ใช่ลูกค้า อาจจะไม่ใช่ลูกค้าประจำหรือว่าไม่ใช่ลูกค้าที่ยอมสมัครสมาชิกเนาะก็ต้องขายราคาที่เกินกว่าราคาสมาชิกขึ้นไปนะครับแต่ว่าก็ไม่เกินราคาที่เขียนไว้ข้างขวดนะครับตามกฎจรรยาบรรณนะครับอย่างไม่ใช่เข้าข้างขวดเจ็ดร้อยหนึ่งนักธุรกิจขายสองร้อยอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นการ overprice เกินไปนะครับก็รักษาผลประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายนะครับตัวลูกค้าเองก็ดูด้วยว่าราคาข้างขวดเนี่ยมันเขียนไว้เท่าไหร่นะครับก็คือนักธุรกิจก็จะไม่สามารถชาร์จ ค่าสินค้าเนี่ยเกินกว่าราคาที่อยู่ข้างขวดได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็อ่ะเรื่องแรกคือเรื่องของราคาสมาชิกใช่ไหมครับเหตุผลข้อที่สองที่เราเนี่ยอยากจะให้ลูกค้าธรรมดาเนี่ยสมัครเป็น member เหลือเกินเพราะอะไรเพราะว่า เวลา member ซื้อสินค้านะครับแล้วนักธุรกิจทำการซื้อสินค้าเข้าชื่อ member ที่ที่สมัครเข้ามาเนี่ยนะครับทาง Amway เนี่ยจะให้สิ่งที่เรียกว่าคะแนน M plus นะครับคะแนน M plus เนี่ยเอ่อเท่าที่ผมดูล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือทุกทุกเงินสิบห้าบาทที่ซื้อเนี่ยนะครับจะได้คะแนน M plus หนึ่งคะแนนนะครับแล้วก็คะแนน M plus ประมาณสิบสามคะแนนเนี่ยใช้มูลค่าเป็นมูลค่าแทนเงินสดได้ประมาณหนึ่งบาทซึ่งสามารถใช้เป็นส่วนลดกับสินค้าได้แทบจะทุกอย่างเลยนะครับยกเว้นสินค้าที่เป็นอาหารเสริมที่ประเภทยาเนาะที่เขาไม่สามารถให้ใช้ส่วนลดอะไรได้ตามกฎหมายนะครับ อย่างเช่นถ้าปีหนึ่งเนี่ย พ่อแม่พี่น้องนะครับซื้อสินค้าประมาณสักรวมทั้งปีเลยก็แล้วกันนะ สิบห้าบาทได้หนึ่งคะแนนผมคิดว่าสมมติว่าปีหนึ่งซื้อสักหมื่นห้าอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้คะแนน พันคะแนนประมาณนั้นใช่ไหมครับ คะแนนพันคะแนนเนี่ยถ้าหารสิบสามหรือถ้าหารสิบเนี่ยก็คือจะได้เงินคือก็คือจะตีมาเป็นมูลค่าเงินเนี่ยได้ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ ซึ่งเอ่อถ้าในหนึ่งปีเนี่ยเรามีการใช้สินค้าสม่ำเสมอนะครับ ก็เราก็จะสามารถใช้เงินตัว ที่ได้จากคะแนน M plus ตัวนี้โดดๆเลยนะครับสามารถใช้เป็นค่าต่ออายุสมาชิกได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเอ่อควักเงินสดมาต่ออายุสมาชิกอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็อย่างอย่างแล้วก็เหมือนข้อแรกเนาะเวลาเราชื่อเราปรากฏในระบบนะครับบางที Amway ก็จะมีการสุ่ม เพื่อให้สิทธิ์เอ่อ member คนที่โชคดีนะครับได้ซื้อสินค้าในราคาพิเศษต่างๆนะครับแล้วก็ เวลาที่บริษัทเนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรเป็นรายเดือนนะครับบางครั้งเขาจะมีการจำกัดโปรโมชั่นว่าเออหนึ่งรหัสสมาชิกสามารถซื้อได้หนึ่งชิ้นอะไรเป็นต้นนะครับถ้าเกิดท่านเป็นคนที่ไม่มีรหัสสมาชิกเป็นของตัวเองนะครับและแต่อยากได้โปรโมชั่นก็หมายว่าท่านจะต้องไปเบียดบังโปรโมชั่นของนักธุรกิจหรือใครสักคนมาใช่ไหมครับ แล้วก็มันก็ไม่แน่ว่านักธุรกิจคนนั้นอาจจะมีสิทธิ์โปรโมชั่นเหลือใช้หรือเปล่าที่จะมาซื้อให้กับท่าน เพราะฉะนั้นโอกาสที่ท่านจะพลาดโปรโมชั่นเนี่ยมันก็จะสูง แต่ถ้าเรามีรหัสสมาชิกเป็นของตัวเองเนี่ยจากการสมัครหนึ่งร้อยบาทเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถการันตีได้ว่าเอาอย่างน้อยเนี่ยเรามีโปรโมชั่นที่เป็นสิทธิ์ของเราเองนะจะซื้อหรือไม่ซื้อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ทีนี้ถัดจากเรื่องของตัวคะแนน M plus แล้วก็เรื่องของสิทธิ์ในการซื้อโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็สิทธิ์ในการสุ่มความโชคดีของแจกของแถมต่างๆนะครับ เรื่องต่อไปที่เราจะพูดกันก็คือตัวใหม่เลยที่ Amway ปล่อยออกมาให้นะครับ ก็คือสมัยก่อนเนี่ย เวลาสมาชิกสมัครใหม่เป็นจากลูกค้าเปลี่ยนมาเป็นสมาชิกการใช้สินค้า Amway ใช่ไหมครับ ในชุด ที่ Amway จะให้เป็นเขาเรียกเป็น Member Kit นะครับ เป็นเป็นข้างในนั้นก็จะมีพวกแคตตาล็อกนะครับ แล้วก็มีบัตรสมาชิกใช่ไหมครับ แล้วก็สมัยก่อนเนี่ย Amway เนี่ยจะแถมคูปองไปเล่มหนึ่ง เพื่อให้สมาชิกสามารถใช้คูปองเหล่านั้นในการซื้อสินค้าได้ในราคาลดนะครับ แต่ว่า ผมคิดว่าพอโลกเรามันเปลี่ยนมาในระบบที่มันเป็นเรื่องของ ไอ ที มากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ Amway ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนระบบ ก็คือ ย้ายสิทธิ์การใช้สินค้าที่อยู่ในคูปองเนี่ยนะครับ มาเป็นสิทธิ์ในการซื้อสินค้าผ่านออนไลน์แทนนะครับ ก็คือเวลาที่เราซื้อสินค้าในชื่อของ member แล้ว member คนนี้มีสิทธิ์ได้ลดสินค้าอยู่นะครับ มันจะมีคูปองเป็นปุ่มเล็กๆให้เรากดอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ซึ่ง ให้ส่วนลดสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับคนที่ต้องการ สมาชิกหรือว่านักธุรกิจใหม่ที่สมัครเข้ามาเนาะ ก็คือครั้งแรกที่คุณซื้อสินค้าชิ้นนั้นๆเนี่ยจะได้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถกดทางมุมขวาได้นะครับ ทีนี้ การที่เราจะเลือกกดหรือไม่กดเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าตอนที่เราซื้อเนี่ยนะครับมีโปรโมชั่นที่ให้ส่วนลดดีกว่าหรือเปล่า ถ้ามีโปรโมชั่นที่ให้ส่วนลดดีกว่าเนี่ยครั้งนั้นเราอาจจะยังไม่กดใช้ส่วนลดไอ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาเรียกว่า A Start นี่ก็ได้นะครับ เพราะว่าบางครั้งแบบอ่ะเรากำลังใช้โปรโมชั่นของเอ่อซื้อสองแถมหนึ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ย การที่เราไปกดส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ทำให้โปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่งเนี่ยถูกถูกยกเลิกไปนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นเนี่ยมันใช้ซ้อนทับกันไม่ได้เนาะก็เอ่อ member เนี่ยมีเวลาที่จะใช้ส่วนลดตัวนี้อยู่ถึง หกสิบ วันนะครับ ในขณะที่ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจเนี่ย ทางบริษัทเนี่ยให้เวลาที่คุณจะสามารถกดใช้ไอ้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ดีได้นะครับ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ ซึ่งก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างยาวนาน เพราะว่าคุณสมัครเป็นนักธุรกิจเนาะ แล้วก็ผมคิดว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อสินค้าที่ยังไม่อาจจะยังไม่เคยลองใช้หรือว่า เอ่อเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไร ปกติก็ใช้อยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่มีโปรโมชั่นอะไรเลยนะครับ ก็สามารถใช้ตรงนี้เป็นส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ แล้วก็ตัวเลือกของสินค้าที่ได้รับส่วนลด A-Start เนี่ยนะครับ มันเยอะมาก เยอะจนเรียกได้ว่าครอบคลุม สินค้าที่เป็นสินค้าที่นิยมใช้แทบจะทุกอย่างเลยนะของธุรกิจ Amway นะไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมเครื่องสำอางหรือว่าพวกสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปนะครับยาสีฟันสบู่แชมพูนะครับก็มีหลายๆตัวที่ได้รับส่วนลด A-Start นะครับก็สามารถเช็คได้ในเว็บไซต์หรือว่าเช็คกับนักธุรกิจที่ชวนท่านมาสมัครสมาชิกก็ได้เนาะ ทีนี้ ทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่เป็นสิทธิ์ที่น่าสนใจเพราะว่าสำหรับนักธุรกิจอย่างเราๆนะครับก่อนที่เราจะได้ส่วนลดที่เกินกว่าส่วนลดราคาสมาชิกเนาะลงไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราต้องมียอดกลุ่มขององค์กรนะครับเป็นยอดซื้อที่ทุกคนมารวมกันซื้อเนี่ยนะครับประมาณสัก หนึ่งแสน กับ หกหมื่น บาทขึ้นไปนะครับเราถึงจะได้เป็นส่วนลดพิเศษคืนมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าอันเนี้ยเราได้ฟรีๆได้โดดๆเลยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในครั้งแรกของการซื้อสินค้าหลังจากที่เราสมัครใหม่มานะครับผมก็ อยากจะบอกให้คนที่เป็น member ใหม่แล้วนักธุรกิจใหม่เนาะมีโอกาสใช้กันทุกคนนะครับสำหรับนักธุรกิจหรือ member ที่สมัครตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะฮะ ก็ผมไม่รู้ว่าโปรโมชั่นนี้จะอยู่อีกนานแค่ไหนเนาะอาจจะหนึ่งปีบัญชีสองปีบัญชีอะไรก็ตามนะครับก็อยากจะให้ใช้กันนะครับเพราะว่านักธุรกิจนี่คือต้องดิ้นรนอย่างหนักหน่วงจริงเนาะถึงจะได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อไปเป็นสิ่งที่ได้มา ต่อเนื่องจาก A-Start นะครับก็คือสิ่งที่เรียกว่า Amway Non-Stop Promotion นะครับก็คือ ในหนึ่งเดือนที่ผ่านไปเนี่ยนะครับถ้าเกิดเรามียอดซื้อสินค้ารวมในเดือนนั้นเนี่ย หนึ่งใบเสร็จ สามพัน บาทขึ้นไปนะครับเราจะนับ ว่าตัวเราเองเนี่ยอยู่ในโปรโมชั่นที่เรียกว่าโปรโมชั่น non-stop เนี่ยหนึ่งครั้งนะครับในครั้งแรกเนี่ยที่เป็นการ start promotion เนี่ยเรายังไม่ได้สินค้าอะไรหรอกไอ้โปรโมชั่น non-stop สามพัน บาทเนี่ยนะครับแต่ว่า ครั้งที่สองในเดือนถัดมาที่เราซื้อสินค้าเกิน สามพัน บาทในตัวใบเสร็จเนี่ยนะครับ ทาง Amway เนี่ยจะมี list ของการแถมสินค้าต่างๆนะครับเนี่ยผมเอา list ขึ้นมาให้ดูแล้วเนี่ยนะครับตาม list นี้นะ list อาจจะเล็กไปหน่อยแต่ว่าในแคตตาล็อกหรือว่าในเว็บไซต์หรือว่า นักธุรกิจที่ดูแลองค์กรหรือว่าดูแลตัวท่านอยู่นะครับน่าจะมีรูปเต็มๆนะอันนี้เป็นรูปตัวอย่างให้ดูนิดๆหน่อยๆว่าเออ มันมีแบบยาวมากเลยนะครับแล้วก็ในแต่ละเดือนเนี่ยหน้าที่ของท่านเพื่อจะให้ได้รับโปรโมชั่น non-stop เนี่ยนะครับก็คือไม่มีอะไรมากนอกจากการซื้อสินค้าเนี่ยให้เกิน สามพัน บาทขึ้นไปเขาก็จะนับนะครับแล้วก็ครั้งแรกไม่ได้อะไรครั้งที่สองก็จะเริ่มได้ละอ่ะซึ่งไอ้ครั้งพอพอครั้งที่สองได้ปุ๊บเนี่ยเดือนที่สามเราก็ซื้อ สามพัน บาทเราก็จะได้สินค้าชิ้นต่อไปในตัว non-stop นะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนจนปลายสุดปลายทางเลยก็จะได้เป็นพวกโปรตีนพวกกระป๋องเป็นพันๆบาทเลยนะฮะซึ่งโปรโมชั่น non-stop ทั้งหมดเนี่ยโอ้โหก็มีมูลค่าหลายพันบาทเหมือนกันนะครับในไหนถ้าเกิดเราจะซื้อสินค้าใช้เป็นปกติอยู่แล้ว ซื้อในรหัสของตัวท่านเองเนี่ยจะได้สิ่งที่เรียกว่าโปรโมชั่น non-stop ด้วยนะครับก็อย่าลืมซื้อให้เกิน สามพัน บาทขึ้นไปนะครับ ต่อไปจากโปรโมชั่น non-stop เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของสิ่งที่ นักธุรกิจแล้วก็ member หลายๆคนเนี่ยได้แต่ว่า ช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาในการออกไปใช้นิดนึงนะครับก็คือเรื่องของสิทธิ์ในการ ตรวจผิวหน้าแล้วก็ตรวจสุขภาพแล้วก็สิทธิ์ในการซื้อพวก คอร์สสปาแล้วก็คอร์สนวดหน้าของ Artistry นะครับที่สามารถเข้ามารับบริการได้ที่สำนักงานใหญ่นะครับก็คืออย่างตรวจตรวจผิวหน้าหรือว่าตรวจสุขภาพเบื้องต้นเนี่ยก็คือฟรีบางครั้งเนี่ยเราไม่เคยดูแลสุขภาพมาก่อนใช่ไหมครับแล้วตอนนี้เรากำลังจะต้องดูแลความสวยความงามหรือว่าสุขภาพของเราในในกระบวนการของการใช้อาหารเสริมแล้วก็เครื่องสำอาง cleanser toner เนาะบางคนเนี่ยไม่เคยดูแลผิวพรรณเป็นพิเศษมาก่อนเนี่ยบางทีเราจะมาเริ่มต้นวันนี้เนี่ย เราก็บอกไม่ถูกว่า มันมันตัวเราเนี่ยผิวหน้าแย่ขนาดไหนมีปัญหาอะไรบ้างหรือว่าสุขภาพของเราเนี่ยมีปัญหากับแป้งน้ำตาลหรือว่ามีปัญหาความดันหรือว่ามีปัญหาเบาหวานอ่ะไขมันในเส้นเลือดเราเป็นเท่าไหร่กระดูกเราบางหรือยังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ amway ก็มีตรงนี้ในการ provide ให้ว่าอ่ะก่อนที่คุณจะไปเริ่มทานอาหารเสริมหรืออะไรพวกนี้นะครับก็สามารถมาตรวจสุขภาพ เบื้องต้นนะครับแล้วก็มีตรวจ ผิวหน้าเบื้องต้นได้ก่อนครับเขาจะชี้ปัญหามาให้ว่า ตรงนี้ยังพัฒนาได้นะไขมันสูงไปหน่อยนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็นักธุรกิจกับตัวตัว user ตัว สมาชิกหรือว่าตัวผู้ใช้สินค้านะครับก็จะได้ทำงานร่วมกันในการแบบ เขาเรียกอะไรทำให้มีสุขภาพผิวแล้วก็สุขภาพร่างกายเนี่ยที่มันดีไปในทิศทางที่มันควรจะเป็นเนาะไม่ใช่แบบ เออเรามีปัญหาไขมันแต่เราไปกินอาหารเสริมที่ดูแลเรื่องตัวแป้งน้ำตาลอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ก็เสียตังค์เปล่าใช่ไหมครับก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ เดี๋ยวโควิดหายก็อย่าลืมมาใช้กันนะครับแล้วก็ ตัวสำนักงานใหญ่เนี่ยจะมี Artistry Artistry Spa นะครับที่มีมือนวดหน้ามือสปานะครับจากสถาบันชีวาศพนะครับก็คือถ้าไปซื้อคอร์สแยกต่างหากเนี่ยปกติท่านก็ต้องซื้อแบบเต็มคอร์สแบบสิบครั้งเป็นหมื่นใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยเราสามารถเข้าใช้บริการได้เหมือนกับเป็น customize ตามใจเราเลยมีทั้งเรื่องของนวดแล้วตึงนวดแล้วขาวดีท็อกอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่นะครับก็ในราคาแค่หลักพันเท่านั้นเองไม่เป็นหลักพันน่าจะพันต้นๆเลยมั้งแล้วก็ได้สิทธิ์ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับสำหรับคนที่สมัครใหม่แต่ก็ครั้งเดียวเนาะถ้าติดใจก็รอบสองรอบสามก็ราคาปกตินะครับผม ทีนี้ถ้าเราดูเรื่องของสิทธิที่ได้ฟรีจากการ สมัครเป็น member เนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับโดยสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องของการซื้อสินค้าในราคาสมาชิกใช่ไหมครับเรื่องของการที่นักธุรกิจที่ดูแลท่านอยู่เนี่ยจะได้ใช้เรื่องของระบบขนส่งของตัวธุรกิจ amway เองที่จะสามารถส่งของไปถึงท่านได้ไม่ว่าท่านจะอยู่มุมไหนของโลกของโลกหรือของประเทศนี้ก็ตามนะครับ แล้วก็เรื่องของ A-Start ที่ได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับสินค้าหลายๆอย่างเลยที่เป็นสินค้ายอดฮิตของธุรกิจ amway นะครับ แล้วก็เรื่องของเอ่อตัว Amway Non-Stop นะครับที่ซื้อสินค้าเกิน สามพัน บาทต่อเดือนเนี่ยตั้งแต่เดือนที่สองเป็นต้นไปนะครับก็จะมีของแถม เป็นสินค้า amway แบบที่ท่านอาจจะแบบไม่เคยคิดจะซื้อใช้นะครับก็แถมให้ท่านไปลองใช้ฟรีๆได้ หลังจากเดือนที่สองเป็นต้นไปจนจนสุด ทั้งหมดของตัว Non-Stop นะครับทีนี้เราจะมาดูเรื่องของ สิทธิ์ที่ที่ท่านจะต้องลงทุนลงแรงอะไรบางอย่างบ้างเนาะก็คือเหมือนกับว่าสมมติว่าท่านใช้สินค้า Amway ไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ รู้สึกว่า เริ่มมีคนทักเริ่มมีคนถามอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับว่าเฮ้ยเธอผิวหน้าดีขึ้นนะสุขภาพดีขึ้นนะหรือว่าเออฟันขาวสะอาดจังเลยหรือว่าเฮ้ยกระดาษซับมันเธอใช้ดีจังอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเออคนรอบๆตัวเริ่มเข้ามาแล้วก็แบบว่าเฮ้ยเธอไหนๆเธอสั่งแล้วฝากสั่งนู่นหน่อยฝากนี่หน่อยในรหัสสมาชิกของเราใช่ไหมครับ คือคะแนน M plus เนี่ยมันก็คะแนน M plus ของเราเนี่ยมันก็จะสะสมเพิ่มพูนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือเวลามีคะแนน M plus เยอะๆเนี่ยก็อย่าลืมเอาไปแลกสินค้าต่างๆมาลองใช้ดูนะครับหรือว่าเก็บไว้เป็นมูลค่าในการต่ออายุก็ได้นะครับแต่ว่าแน่นอนว่าคะแนน M plus เนี่ยมันมันเป็นคะแนนที่ใช้ในวงจรของ Amway ใช่ไหมครับบางทีเราต้องการมูลค่าอะไรบางอย่างที่มันสามารถ เอามาใช้ในโลกแห่งความเป็นจริงได้อย่างเช่นเอามาจ่ายค่าไฟจ่ายค่าน้ำ หรือว่าดูหนังฟังเพลงซื้อ ไปกินชาบูไปกินข้าวในร้านที่เราอยากกินฟรีสักรอบสองรอบนึงอะไรอย่างนี้นะครับ Amway เนี่ยก็ให้สิทธิ์ถัดไปให้กับ สมาชิกนะครับที่รู้สึกว่ารอบๆตัวเนี่ยเริ่มมีคนใช้สินค้าเนี่ยเกิดขึ้นรอบๆตัวเราละทำยังไงเราถึงจะเปลี่ยนคนที่ใช้สินค้าที่อยู่รอบๆตัวเราอะให้กลายเป็นมูลค่าขึ้นมาได้นะครับก็ไม่ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ตัวคนที่สมัครสมาชิกอยู่แล้วนะครับสามารถทำสิ่งที่เรียกว่าการอัปเกรดเป็นนักธุรกิจ Amway ได้นะครับก็ปกติการสมัครตรงเป็นนักธุรกิจ Amway เลยนะครับจะจ่ายเงินเก้าร้อยบาทแต่ถ้าเกิดคุณเป็นสมาชิกอยู่แล้วสมัครเป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมครับในระหว่างที่อายุสมาชิกของคุณยังไม่หมดเนี่ยนะครับคุณสามารถเข้าไปในระบบหรือว่าไปบอกนักธุรกิจที่เป็น ผู้ผู้สปอนเซอร์ของท่านก็ได้เนาะให้เขาช่วยทำให้ก็ได้นะครับก็อาจจะมีความ คุ้นชินมากกว่าเนาะก็บอกว่าเขาอัปเกรดเป็นนักธุรกิจ Amway นะครับทีนี้หลังจากที่ท่านอัปเกรดเป็นนักธุรกิจ Amway เนี่ยก็คือจ่ายเงินไปแปดร้อยบาทนะครับแล้วก็มีการส่งเลขบัญชีเพื่อให้ Amway โอนเงินเข้าในวันที่สิบห้าทุกเดือนเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ท่านสามารถทำได้ก็คือสิ่งที่เรียกว่าการ ทำคุณสมบัติในการรับรายได้ ซี เอส ไอ นะครับหรือว่า Customer Sales Incentive นะครับก็ วิธีการก็ไม่ยากครับแล้วรอบตัวท่านเนี่ยมีคนใช้สินค้าอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วท่านก็เพิ่งจะรู้มาว่าการสมัครเป็น member เนี่ยทำให้คนที่ใช้สินค้าทั่วไปเนี่ยที่ไม่ใช่สมาชิกนะครับ ได้รับสิทธิพิเศษมากขึ้นยังไงบ้างนะครับก็คือกลับไปดูเทปนี้ตั้งแต่ต้นเนาะก็จะรู้นะครับว่าได้อะไรบ้างนะก็ท่านก็แค่ชวนคนที่อยู่รอบๆตัวท่านนะครับสมัครเป็นสมาชิกให้ได้สามคน นะครับก็คือท่านเป็นผู้ชวนแล้วก็ให้เขาอะสมัครเข้ามาในรหัสนักธุรกิจของท่านเนี่ยสามคนนะครับติดกันเป็น member หนึ่ง member สองและ member สามนะครับ member สามคนนี้เนี่ยนะครับ เวลาที่เขาซื้อสินค้าอะไรก็ตามนะครับที่เป็นสินค้าในเครือของธุรกิจ Amway เนาะไม่ใช่สินค้ายี่ห้อข้างนอกนะครับ สินค้าอะไรก็ตามในวงของธุรกิจ Amway นะครับท่านจะได้รับรายได้จากการแนะนำหรือว่าขายสินค้าเนี่ยในฐานะตัวกลางนะครับร้อยละสิบทันทีนะครับอย่างเช่นถ้า member คนที่หนึ่งซื้อสินค้า หนึ่งพัน บาทในเดือนนี้นะครับ member คนที่สองซื้อสินค้า หนึ่งพัน บาทในเดือนนี้ member คนที่สามซื้อสินค้า หนึ่งพัน บาทในเดือนนี้นะครับและตัวท่านจะซื้อเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับก็อาจจะสัก สองพัน สามพัน อะไรก็แล้วแต่ตามปกติที่ท่านใช้สินค้าเนาะ ในวันที่สิบห้าของเดือนถัดไปนะครับยอดของ member สามคนเนี่ยเขาจะรวมกัน แล้วก็อย่างเมื่อกี้ หนึ่งพัน สามคนครับก็คือ สามพัน เราเอา สามพัน เนี่ยคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสามร้อยใช่ไหมครับเงินสามร้อยเนี่ยจะโอนเข้าบัญชีท่านใน วันที่สิบห้าของเดือนถัดไปในฐานะที่ท่านเนี่ยเป็นคนที่แนะนำให้ member ของท่านเนี่ยใช้สินค้าเนาะ แล้วก็ นอกจากตัว ซี เอส ไอ แล้วเนี่ยครับธุรกิจ Amway เนี่ยยังมีสิ่งที่เรียกว่ารายได้สิบขั้นตอนเนาะทันทีที่ท่านเป็นนักธุรกิจเนี่ยท่านจะมีสิทธิ์ได้รับรายได้ตัวนี้ทันทีนะครับอย่างเช่นเรื่องของรายได้ สามถึงยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่งรายได้ สามถึงยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันเป็นรายได้ที่อาจจะต้องมีการอธิบายกันลึกนิดนึงเราอาจจะไม่ได้คุยกันในคลิปนี้นะครับแต่ว่า รายได้ที่ท่านสามารถทำได้อย่างง่ายๆเลยแล้วก็เป็นเงินที่ เรียกว่าเป็น extra money เนาะที่ที่ท่านสามารถทำได้จากการที่ปกติท่านใช้สินค้าอยู่แล้วแล้วแล้วการใช้สินค้าอย่าง happy ของท่านเนี่ยอาจจะทำให้คนรอบๆข้างเนี่ยเกิดความรู้สึกอยากใช้สินค้าขึ้นมาบ้างนะครับท่านก็ไปเปลี่ยนเขาให้เป็น member เนี่ยให้ได้อย่างน้อยสามคนขึ้นไปนะครับแล้วก็ เอ่อ member ทุกคนที่ใช้สินค้าในองค์กรของท่านเนี่ยก็จะสร้างรายได้ให้กับท่านได้โดยที่ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะมันมันไม่มีใครจะต้องขายให้ใครเนาะก็คือเวลาท่านเป็นตัวกลางเหมือนจะเรียกว่าไงผมผมอยากจะจินตนาการภาพนี้ครับว่า ถ้าวันนี้คุณซื้อเสื้อมาจากตลาดหนึ่งตัวเนี่ยเสื้อตัวนี้อาจจะมีราคาหนึ่งร้อยบาท แต่ว่าถ้าวันนี้ทางร้านขายเสื้อเนี่ยเขาบอกว่าถ้าต้องการราคาแปดสิบบาทต่อตัวเนี่ยท่านต้องซื้อสิบตัว แต่คุณจะซื้อเสื้อที่มีลักษณะเหมือนกันมาถึงสิบตัวเลยเหรอเพื่อให้ได้ราคาแปดสิบบาทคุณคงไม่ทำอย่างนั้นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่ท่านสามารถทำได้คือการซื้อเสื้อมาหนึ่งตัวแล้วก็ลองใส่แล้วก็ไปทำให้คนที่อยู่รอบๆตัวเห็นว่าไอ้เสื้อตัวเนี้ยมันใส่สบายยังไงมันซักแล้วสีไม่ตกยังไง มันเย็นสบายยังไงมันเนื้อผ้าดียังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รวบรวมคนที่รู้สึกว่าเออเสื้อตัวนี้ดีอะอยากได้บ้างอะแต่เราไม่อยากจ่ายร้อยหนึ่งอะทำยังไงถึงจะจ่ายได้ถูกกว่านี้นะครับไปรวบรวมมาให้ได้ครบสิบตัวแล้วเราก็ลองออเดอร์เสื้อสิบตัวเนี้ยไปส่งให้กับร้านว่าเออเนี่ยมาแล้วสิบตัวซื้อมาเราก็จะได้เสื้อสิบตัวเนี้ยมาในราคาตัวละแปดสิบบาทแล้วเราก็เอาไอ้ตัวละแปดสิบบาทเนี้ยกลับมาส่งต่อ ในอย่างเช่นท่านรับมาแปดสิบบาทใช่ไหมครับท่านก็อาจจะกลับมาส่งต่อให้กับคนที่เป็นเป็นคนที่ฝากซื้อเนี่ยตัวละเก้าสิบ นะครับเพราะว่าท่านก็ต้องมีค่าดำเนินการเนาะขับรถไปส่งขนของกลับมาก็ต้องมีค่าส่งค่าอะไรเหล่านี้ใช่ไหมครับ ตัวผู้ใช้ปลายทางเองเนี่ยก็ได้ใช้สินค้าในราคาที่ถูกลงกว่าที่เขาจะไปซื้อเอง ก็คือแทนที่จะจ่ายร้อยหนึ่งก็จ่ายแค่เก้าสิบ ตัวท่านเองก็ได้รายได้ที่จะสามารถเอามาทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับก็คือสิ่งที่เรียกว่า win-win situation นะครับก็คือร้านแทนที่จะขายทีละตัวกว่าจะครบสิบตัวก็ได้ออเดอร์จากท่านทีเดียวสิบตัวร้านก็ win ได้ได้ประโยชน์นะครับตัวท่านได้รายได้ก็ได้ประโยชน์ member ปลายทางแทนที่จะจ่ายตัวละร้อย ก็ได้จ่ายตัวละเก้าสิบบาทก็คือทุกคนได้ประโยชน์หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ตาม และนี่ก็คือไอเดียของการทำธุรกิจของของ amway นะครับก็คือการรวมซื้อรวมใช้นะครับแล้วก็เอามูลค่าที่ได้จากการรวมซื้อรวมใช้เนี่ยมาแบ่งกระจายกันเป็นผลประโยชน์ในกลุ่มของการรวมซื้อรวมใช้นี้นะครับแล้วก็ ข้อมูลในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับ amway ยังมีอะไรที่ให้กับนักธุรกิจแล้วก็สมาชิกเนี่ยอีกมากมายเลยแต่ว่าน่าจะเป็นหน้าที่ของผู้ที่สปอนเซอร์ท่านเนี่ยในการอธิบายให้ฟังเนาะก็สอบถามดูแล้วกันนะครับหลายๆอย่างเลยที่จะทำให้ใช้สินค้าได้ถูกลงมีรายได้เพิ่มขึ้นถึงอาจจะเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะครับถ้าท่านตั้งใจทุ่มเทกับมันมากพอนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับว่าหวังจะ ให้เป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับแล้วก็รวมถึงเป็นประโยชน์กับองค์กรของผมเองด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนทำธุรกิจ amway อย่างมีความสุขนะครับก็ helping people live better life นะครับทุกๆคน